สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ช่างเป๊กมีคิวส่งเตา เผารุ่นซุปเปอร์ซัน จุดก้นเตานะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะครับ ส่งรอบนี้จะเป็น3ใบนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านชมรอบๆ จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดูรอบๆเลย รอบนี้จะมีตัวจุดน้ำมันด้วยนะครับ ฐานจุดด้วยน้ำมันจะเป็นตัวนี้แพ็คไว้เรียบร้อยแล้ว รอบนี้3ใบหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ชมรอบๆงานของช่างเป๊กก็จะประมาณนี้นะครับ ตามที่เห็นอย่างนี้เลย ให้ชมรอบๆเลย เราโชว์รอบตัวครับไม่ได้โชว์แค่ข้างหน้าหรือว่า ข้างหลังเป็นยังไงก็ต้องให้เห็นด้วย อันนี้ รอยต่อให้ดูรอยต่อเก็บรอยต่อมันมีครับมีทุกใบ โชว์ให้เห็นด้วยข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ ครับ อันนี้แพ็คซะดิบดีเลย จริงๆก็ เอาแค่กันกระแทกเข้าไปก็พอแล้วครับ นี่อยู่ที่หน้าที่ในการขนส่งแล้วแหละว่า ขนส่งเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้ให้ดู
ดูข้างล่างด้วย
กล้องอาจจะกวาดไปเร็วไปนิดนึงนะครับ ค่อยๆดูช้าๆก็จะประมาณนี้นะครับ